ขอไหว้ธาตุพนม
อืม
ขอไหว้ธาตุพนม อ่านกับกรมปานมมือ เป็นธาตุคนนับถืออันซื่อลือประเทศไทย ปวงชนคนทั้งหลายหญิงและชายเดินทางไป เดินทางมาแต่ไกลประเทศไทยและประเทศลาว ธูปเทียนและดอกไม้สีสดใสงามแพรวพราว ดอกเหลืองเมืองฝั่งลาวดอกไม้ขาวได้บูชา หัวใจได้ซาบซึ้งระลึกถึงศาสดา ขอให้องค์สัมมาพระรักษาสบายดี อยู่เย็นจงเป็นสุขอย่ามีทุกข์มาลาวี ขอให้พระธาตุนี้เป็นศักดิ์ศรีประชาชน พวกมาอย่ามีภัยหรือพวกไปกับรถยนต์ สุขสันต์กันทุกคนอย่ากังวลการเดินทาง พระธาตุจงคุ้มครองและปกป้องและกันกลาง รักษาพวกเดินทางในระหว่างเดินทางไป ผู้หญิงหรือผู้ชายพวกไปไหว้ให้ปลอดภัย ทุกคนสมตั้งใจสมกลับไปไหว้ธาตุเทินสุดแล้ว